นิทานอีสปเรื่องม้ากับลิง จัดทำโดย หนึ่ง นางสาวพรนภาคงทน เลขที่แปด สอง นางสาวสุชานาสร้อย เลขที่เก้า สาม นางสาวยุพินคำตาลี เลขที่สามสิบแปด และสี่ นางสาววิชุดาบุญยง เลขที่สี่สิบเอ็ด นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสามเสนอ อาจารย์อนุสรณ์เริ่มบางพัก เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
นานมาแล้วในป่าใหญ่ มีเสือและสิงโตได้ตกลงกันว่าจะจัดให้มีการประกวดเต้นรำ เมื่อถึงวันประกวด บรรดาสัตว์ป่าต่างก็มาชุมนุมที่สนามแข่ง โดยมีช้างเข้าแข่งขันเป็นตัวแรก ต่อจากนั้นก็ติดตามด้วยสัตว์ป่าอื่นๆอีกหลายตัว จนเมื่อถึงคราวของลิงที่เข้าร่วมประกวดด้วย มันสามารถเต้นรำได้อย่างสนุกสนาน จนได้รับเสียงปรบมืออย่างกึกก้อง จนในที่สุดกรรมการได้ตัดสินให้ลิงเป็นผู้ชนะ เจ้าลิงได้ฟังคำตัดสินก็กระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ ในขณะนั้นเองมีม้าตัวหนึ่งเดินก้าวเข้ามา มันพร้อมประกาศว่าข้าต้องการเต้นรำแข่งขันกับเจ้าลิงนั้น หลังจากนั้นมันจึงเริ่มเต้นรำ ทันทีท่าเต้นของมันดูงุ่มง่ามและน่าขันเป็นอย่างยิ่ง แรกๆ สัตว์ทั้งหลายพากันหัวเราะชอบใจท่าเต้นนั้น แต่พอนานเข้า พวกมันเริ่มไม่พอใจ พากันโห่ร้องขับไล่ม้าให้ออกจากการแข่งขัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงอย่าเป็นผู้ที่ทำอะไรเกินความสามารถของตัวเอง
นิทานอีสปจัดทำโดย